มาครับตัวนี้เลยครับ เป็นงานแบรนด์ของ seventy-four Denim ครับ เป็นงานแบรนด์ของ seventy-four Denim ตัวนี้เป็นงานผ้าสี Indigo นะครับ ชื่อรุ่น Indigo X Black ครับ ด้านนอกเป็นงานสี Indigo ด้านในเป็นสีดำ เป็นงานผ้าดิบ สิบห้า ออนครับ ตัวนี้ใส่มา สาม เดือน สิบเอ็ด วัน แช่น้ำเรียบร้อยนะครับ แช่น้ำละ ปันเฟดได้นะครับ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวครับ เป็นงานฟอกฝาดครับ ปั๊มจมกดด้วยความร้อน ป้ายหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลสอดเข็มขัดด้านหลังครับ ตัวงานเย็บครับ ทางแบรนด์จะเย็บได้ทั้งหมด สาม เส้น ย้ำกระเป๋าครับ นะครับ เอกลักษณ์ครับ เป็นงานปักรูปสายฟ้าครับ ตัวนี้อัศนีปักด้วยด้ายสีกรมนะครับ แท็กป้ายแบรนด์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ด้านล่างครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ครับ เป็นงานสี indigo ครับ ผ้าตัวนี้เป็นงานสี indigo นะครับ ตัวนี้นะครับ ทางแบรนด์ผลิตออกมาทั้งหมด สอง ทรง กระบอกเล็ก กระบอกตรงครับ ผลิต เอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง นะครับ มีสินค้าครบ พร้อมจัดส่งให้เลยนะฮะ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานโชว์ริม รีเวทเป็นงานทองแดงครับ ตัวกระดุมครับ เป็นงานปั๊มช่อมะกอกทองแดงรมดำครับ แบบนี้นะครับ ต่อด้านในครับ สินค้านะครับ เราให้ดูด้านนอกด้านในเลยนะครับ ลูกค้าลองดูงานนะครับ ว่าตรงปกจริงไหมนะครับ ลองงานที่ดูขนาดนี้ละ ด้านในเป็นสีดำ ด้านในเป็นสีดำ ด้านนอกสี indigo ครับ Indigo X Black นะครับ นะครับ Indigo X Black ครับ ราคาตัวนี้รู้สึกใน TikTok จะอยู่ หกเจ็ดห้า นะครับ ถูกมาก ปกติมัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้มันมีโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ของรุ่นนี้ กระเป๋าผ้าแคนวาสหนาๆครับ สกรีนของทางแบรนด์ เจ็ดสิบสี่ Denim นะครับ ตัวงานเย็บครับ สาบกระดุมสวยๆเลยครับ งานโพง เป๊กหมุดใช้เป็นงานทองเหลืองทองแดงครับ เนี่ยครับ เราให้ดูขนาดนี้ ถ้าไม่ตรงปกก็ไม่รู้จะบอกไงแล้วครับ ทุกตัวต้องเหมือนกันหมดนะครับ ถ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้ทุกตัวต้องเหมือนกันหมด กระบอกเล็ก กระบอกตรง ผลิตเอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ เป็นงานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ครับ งานเย็บด้านในครับ นี่ครับแบบนี้เลย สวยๆครับ รายละเอียดตามภาพนะครับ ตอนนี้เหลือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ใน TikTok นะ แต่ว่าใน TikTok ไม่มั่นใจว่ายังมีโปรส่วนลดอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าสนใจเข้าไปกดสั่งซื้อได้ครับ กระบอกเล็กกระบอกตรงผลิต เอว ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสอง เดี๋ยวผมให้ดูงานเฟดซะก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกครับมันเฟดได้นะฮะ ผมใส่มาทั้งหมดนะครับ สามเดือน สิบเอ็ด วัน แช่น้ำเรียบร้อย เอามาโชว์ไว้แล้วมันขึ้นขี้เกลือครับ ขึ้นราก็เลยจำเป็นต้องแช่ละ ไม่สามารถทนไหวครับ ราขึ้นจับแช่น้ำเรียบร้อยนะครับ ให้ดูก่อน Indigo X Black นะครับ Indigo X Black ครับ ตัวเดียวกันนะ แล้วก็ด้านในเป็นสีดำ ดูงี้จะเห็นชัดเลย ด้านในเป็นสีดำ ด้านนอกสี Indigo ครับ เนี่ยครับ จะเห็นชัดนะครับ แบบนี้